สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง topic สั้นๆนะคะ สุ่มเปิดไพ่3ใบนะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ใครที่อยากสื่อสารเดินทางมาหาคุณใจจะขาดในตอนนี้ค่ะ ใครที่อยากติดต่อสื่อสารเดินทางมาหาคุณในตอนนี้มากๆเลยนะคะ ใบแรกนะคะ The Star ค่ะ คนที่เขามองว่าคุณสวย คุณน่ารัก คุณเซ็กซี่ คุณจิตใจดี แล้วก็เป็นดาวอยู่ในหัวใจของเขา คุณเป็นคนที่เขาชื่นชมประทับใจ แล้วก็อยากเจอ อยากพบหน้า แล้วก็อยากจะแบบพาคุณไปทำนู่นนี่นั่นนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ทางไกลนะคะ เขารักแล้วก็คิดถึงคุณ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าดีลอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ ตอนนี้คุณอาจจะพูดคุยกันว่า ถ้าได้เจอกันจะพากันไปเที่ยวไหนนั่นนี่นะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่รักห่วงใยคุณ แล้วก็ เฝ้ามองคุณส่องคุณในโลกทั้งโซเชียลแล้วก็คุยกับคุณอยู่ทุกวันนะคะ คนคนนี้รักและก็หวังดีกับคุณมาก เขาอยากติดต่อเดินทางมาหาคุณมากๆค่ะ บางคนนะคะอยากแบบมาเซอร์ไพรส์กดกิ่งหน้าบ้านหรือว่าบอกให้คุณรู้ว่าเขามาถึงแล้วนะใดๆก็แล้วแต่ค่ะ คนคนนี้รักห่วงใยแล้วก็อยากเจอคุณทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าจะในชีวิตจริงหรือในฝัน เพราะว่าคุณเป็น The Star ในชีวิตเขานะคะ The Star ราศีกุมได้คนเกิดเดือนกุมภาได้นะคะ วันที่ 16 19 13 27 28 ได้ค่ะ ใครที่อยากติดต่อสื่อสารหาคุณอยากเดินทางมาเจอคุณได้ หากแม้ว่าเขามาได้ในตอนนี้ค่ะ Oh my god ใบแรก The Star ดูใบที่2 The Sun ค่ะ คนคนนี้มองคุณยิ่งใหญ่ชุดใหญ่ไฟกระพริบ เขาอยากเดินทางมาหาคุณอยากพาคุณไปเที่ยวชุดใหญ่ไฟกระพริบจริงๆค่ะ คุณเป็น The Sun ในชีวิตเขานะคะ คนคนนี้นะคะเกิดในราศีธนูได้วันที่ 12 วันที่ 4 วันที่ 26 วันที่ 5 ได้นะคะ คนเกิดราศีธนูคือคนที่ชอบเดินทาง แล้วก็เป็นคนที่มองโลกในแง่บวก แล้วก็บางคนนะคะก็คือแบบมีชื่อเสียงด้วย คุณอาจจะเกิดราศีธนูหรือเขาอาจจะเกิดราศีธนูนะคะ คนคนนี้มองคุณเป็นทั้ง The Star เป็นทั้ง The Sun เขารักเขาปลื้มเขาคลั่งไคล้เขาชื่นชมคุณมากๆ คนคนนี้อยากพร้อมเปย์แล้วก็หยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณบางคนที่ยังไม่ตกลงว่าจะเป็นแฟนกันหรือคบกัน เขาอาจจะให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ ใบต่อไปนะคะ ใครที่อยากเดินทางมาเจอคุณมาหาคุณมากๆเลยในตอนนี้ สักครู่นะคะ2เหรียญ Two of Pentacles คนคนนี้คือมีแค่คุณอยู่ในหัวใจ หลับตากินข้าวนอนไปไหนขับรถใดๆก็แล้วแต่ก็คิดถึงแค่คุณ2เหรียญคนนี้นะคะ อาจจะอยู่ในราศีกรกฎธาตุน้ำได้นะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในวันที่ 16 วันที่ 6 หรือ 26 ได้นะคะ คนคนนี้รักคุณและอยากเดินทางมาหาคุณมากๆ เขาชื่นชมแล้วก็คลั่งไคล้ในตัวคุณที่สุด